สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ รถมือ 2 สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมขับนะคะ กับรถ Mercedes-Benz C-Class C200 Kompressor Elegance W203 ค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ สภาพดีพร้อมขับสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ราคา 139,000 บาท เป็นรถยนต์ปี 01 ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Cruise control เบาะหนังแท้เดิมโรงงาน Memory ปรับไฟฟ้านะคะ บอดี้สวยไม่เคยชนไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุด สติกเกอร์แผ่นเพจก็อยู่ครบเช่นกันเลยนะคะ เครื่องยนต์ M111 ฝาแดง เดิมโรงงานวิ่งดีมาก เครื่องแน่นๆ ไม่มีปัญหาเรื่องร้อน ห้องเครื่องไม่มีเยิ้ม เกียร์ออโต้ เข้านิ่มทุกเกียร์ ช่วงล่างแน่น ตกหลุมไม่ดัง เลี้ยวสุดไม่มีดังค่ะ ภายในกว้างสวยสะอาดตา เบาะเดิมโรงงานนะคะ ยังสวยสภาพดีมาก ไม่มีรอยขาดค่ะ หน้าปัดคอนโทรลสภาพดีไม่มีรอยแตกหัก เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ เครื่องเสียงมีจอ Android เสียงดี ฟังเพลงได้สบาย ใช้งานได้ครบด้วยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ภายในลายไม้สุดคลาสสิก สีสันรอบคันสวยดูดีตลอดทั้งคัน เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี ช่วงล่างดี ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกระบบ มีดิสเบรก 4 ล้อ ระบบเบรก ABS มีแอร์แบ็ก เลขไมล์ 180,000 โล สภาพพร้อมใช้งานพร้อมขับ ราคา 139,000 บาท มีเล่ม มีเอกสารให้ครบนะคะ ถูกต้องทุกอย่าง ภาษีไม่ขาดค่ะ แต่ป้ายทะเบียนต้องสลับออกนะคะ สนใจดูรถได้ตลอดเวลาค่ะที่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี หรือสำหรับท่านที่ชื่นชอบแต่ไม่สะดวกเดินทางไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ทางด้านของคุณเหน่งมีบริการขับส่งให้ท่านได้ทั่วไทยเลยค่ะ วิดีโอคอลให้ชมรถตัวจริงสดๆก่อนได้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อโดยตรงค่ะตามเบอร์โทรในคลิปนะคะ และยังสามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ 2 ช่องทางในการติดต่อค่ะ ในวันนี้แอดมินขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ